กูเปลี่ยนเรื่อยๆอ่ะ
โอ้ ทำไมวะโอกาสฆาตกรกูน้อย
โอ้ หายเบื่อกูไม่อยากเป็นผู้บริสุทธิ์กูอยากเป็น sheriff จะได้เล็งหัวคนง่ายๆหน่อยครับแต่เจอใครยิงหัวเลยอะ
มาวินกูอยู่ด้วยดิกูอยู่ด้วยกูอยู่ด้วยกลัวเหี้ย
มึงหันมา
ไอ้เหี้ยไอ้สมัยก่อนกูเป็น sheriff กูยิงคนมั่วมาเลยแม่งด่ากูทั้งเซิร์ฟ
ลงท่อ
ไอ้พี่ปริตออกไปไกลๆกูเลยธันวา
เหี้ย
น้องมันด่ากูดิ
อะไรอะไรแม่
ก็สมควรแล้วไงไอ้เป็ด
โอ้โหดูน้องกูชมมึงอะเชี่ยโทรศัพท์ค้างเวลาโทรแม่งแหลกชิบหายเลย
ไอ้
กูฆ่าน้องกันวะไอ้กูฆ่าน้องนาวินได้ด้วย
เขียวศพสีเขียวศพคุณเป็นเอเลี่ยน
ไอ้ที่มันเป็นสีเขียวอะกูงง
ฮะน้องธันวา
ฮะ
กดปามีดยังไงอะสอนหน่อยดิ
คลิกซ้ายแล้วคลิกขวาค้างอ่ะหรือไม่ก็กด E อ่ะ
โอ้เหี้ยไม่งั้นกูฆ่ามึงได้แล้ว
ฆ่าใครฆ่ากูเหรอ
อยากจะฆ่ามึง
อ้าวไอ้นาวินตายแล้วเหรอ
ยังมั้งเล่นนาวินมันออกแล้วเหรอ
เออ
ใครเตะกูวะไอ้สัตว์
เออ อะไรเนี่ยเออ เอออะ
อย่างนั้นกูฆ่านาวินกับไอ้น้องนาวินได้เลยวะใจแล้วเว้ยภารกิจสำเร็จ
ว้าวคุยเดี๋ยวกูเปลี่ยนอวตารเปลี่ยนอวตารอยู่วันนึง
โอเค
เออเดี๋ยวกูเปลี่ยนอวตารด้วย
แล้วทำไมกูได้เป็น sheriff ตอนนี้ไอ้เหนือ
ใช่
กูโคตรเสียใจเลยว่ะกูได้เป็น sheriff ตอนนี้ตอนที่ไอ้เหนือไอ้ตอนที่ไอ้น้องนาวินไม่อยู่ไอ้เหี้ย
คนน่าเศร้า
ธันวาเขากินเข้า เขาจะเข้าเขาจะอันนี้ธันวาเขาจะบุกเข้าห้องน้องของตัวเอง
ดูกูดูกู
อันเนี้ยอันใช้เอาตั้งร้อยอ่ะเนี่ยไอตัวข้างหลังเนี่ยเป็นร้อย
นี่อวตารกูเท่สัตว์
เอาท่ากูเทจัด
เหมือนคนไม่เอาเหมือน
กูเท่สุดแล้วพวกมึงกระจอก
เหมาะกับมึงเลยอะเหมาะกับชีวิตจริงเลยอะ
เออใช่เหมาะเลยเหมือนเลยเหมือนใน
อะไรนะ
เท่เท่
พ่อมึง
ชีวิตจริง
แบบเหมาะเท่แบบเหมือนกับชีวิตจริงอะ
เออเหี้ย
ควย
นี่อันนี้คือที่สำหรับไอ้เหนือเว้ยนาวินนี่ไง
เนี่ยกูเนี่ยชุดเป็ด
ที่สำหรับมึงเว้ยที่สำหรับมึง
พ่อมึงขยะไอ้สัตว์ที่เลด มึงนั่นแหละขยะไอ้สัตว์
มือขยะมือขยะเปียกเฮีย
อวตาร
นาวินอยู่นิ่งๆดิ
ป่าเรานี้เดี๋ยวมาแต่งลูฟี่ดีกว่า
กูเหี้ยอะไรนะ
สาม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 คนสาม
วิปริตไอ้เหี้ย วิปริตไอ้สัตว์ โคตรเหี้ยเลย
งอให้ด้วยงอให้ด้วย มือด้านหลังกลัวด้านหน้า
โคตรเหี้ยเลย วิปริตเลย
มึงดูมันมีมา ออกมาอย่างเลย
ต่อไอ้เหี้ย
พวกมึงเล่นเหี้ยอะไรกันเนี่ย
ไม่ต้องตอบกูเหมือนไหมเป็ดตอนแรกอ่ะ
โคตรวิปริตเลยไอ้เหี้ย
โอเคได้โอเคแล้ว
เดี๋ยวกูไม่แต่งว่าหน้าผู้หญิงมาไอ้สัตว์
สอนน้องนาวิน
ไอ้เบ
วิปริตไอ้เหี้ย
ผู้หญิงนะมึงจะว่าตอบกูบอกกูจะไงบอกมันไม่ตอบเสียงไปอ่ะ กูอายร้อยเลยกับมึงเลยนะเคยฟังเนี้ย
ไอ้เหนือเหนือเหนือ
ไอ้น้องกูเจอนี่พวกมึงตายแน่
เหนือ
อาจจะ
ตามแผนเลยเพื่อนตามแผนเลยตามแผนเลยไอ้เหนือตามแผนตามแผนเลย
มึงเป็นไรมึงเป็นไร
ไม่บอกไม่บอกตามแผนเพื่อนตามแผน
ในธันวามันเป็น murder เว้ย
ไอ้เหนือ ไอ้เหนือไอ้เหนือนี่ไอ้เหนือ
กูใช้ การที่กูไปเรียนรู้พลังจากน้องไอ้เครื่องจุดมา
เออไปไปไปเดี๋ยวกูไปเดินหาให้
ธันวาอยู่ไหนวะคุณจะยิงมึงก่อนเลย
เดี๋ยวกูเอากระสุนให้นี่นี่นี่
ตอนนี้
ไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ย
นี่ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้
โคตรเหี้ยลุงลืมไปทานทันไอ้สัตว์
มึงอะไรต่อไปมึงอะไรต่อไป
ต้องตายไอ้เหี้ยทางขาแล้วตายอนาถที่หาย
ตายเลยไอ้ถังขยะเหี้ย ไม่ได้สั่งเก็บเร็วเกิน
เอ้ยเดี๋ยวมึงอะ
เสร็จแล้วสำเร็จแล้วอ่ะ
รอค่อยอันนั้นเราค่อยมาหนึ่งหนึ่งกัน
ไอ้เป็ดมันเหี้ยแต่เลยว่าต่อกูรู้ก็ต่อกูเหี้ยต่อกูสองคน และมีคนนึงก็ทำหน้าบัวไอไลท์แรงแบบทำมือแบบ นี้ เป๊ะเป๊ะเนี้ย
อ่าน ทำดีๆ
เอาดีๆ
เดี๋ยวกูจะปิดไฟ
หรือกูได้ไปทั้งห้อง
ดึงปลั๊กเน็ต อย่าดื้อนะจ๊ะ เป็นเด็กแต่เล็กอายุ100 ปีก็อย่าเนื้อ
อีกไอ้เหี้ย ช่วยด้วย
อวตารกูเจ๋งสุดแล้ว
ตามไฟปิดเนี่ยไอ้ปิดเนี่ย
เปลี่ยนอวตารไปพี่อวตารนี่อวตารไม่ค่อยเท่เท่าไหร่เปลี่ยนอวตาร
เป็นไงกูแต่งตัวเป็นเป็ดเนี่ย
มึงอยู่ไหนวะ
ยังไง
กูแต่งตัวเป็นเป็ดวิ่งไล่
เยอะขึ้น
เดี๋ยว
ตามน้องนาวินเนี่ยเฮียโคตรสนุกอ่ะ
วิปริตไอ้เหี้ย
ไอ้ เหี้ยปิดเหี้ยปิดเหี้ย
ไอ้เหี้ยโคตรวิปริตเลยสัส
วิ่งไม่ทันแล้วว่ะไอ้เหี้ย
กูเปลี่ยนอวตารก่อนไอ้สัตว์แม่งมีโทรศัพท์เครื่องเดียว
เป็นคนรัก
ในอำเภอกระจอกไอ้เหี้ยในอำเภอตายคนแรกเลย
ไอ้เหี้ยโคตรประจานเลยสัตว์
โคตรจานในอำเภอเขมรนี่เหี้ย
มาฝึกเขาเบรกไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงทำไมอะมึงอ่ะ
เจอพี่
มึงโดนกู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  ลุมแม่งเลย หน้าหลังหน้าหลัง สองตัวเหลือง
พี่จอยเข้าไปละ
ว้ายตามันตากูไอ้พวกเหี้ย
ไอ้เหี้ยวัยรุ่นขี้เหลืองสัตว์ ไอ้เหี้ยวัยรุ่นแบบแม่งไอ้แม่งซอยตูดเองดูสิ
ไว้เกิด
ไอ้ธันวาธันวาตามแผนตามแผนตามแผน
โคตรเหี้ย
โอเคเว้ยโอเคเลย
ตามแผน
ไอ้เหี้ยไอ้พวกขุดทองไอ้สัส แย่ว่ะ
น้องนาวินก่อน
ของตลอด
น้องนาวินก่อนเฮ้ยน้องนาวินนี่น้องนาวินอยู่ข้างล่างเออมันอยู่ในห้องอ่ะอยู่ในตึกอ่ะแต่ไม่รู้ว่าอยู่ไหนอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะนี่ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงระเบียงอยู่ตรงแถวระเบียงอ่ะแถวระเบียงอ่ะ
เคเคเค
อย่าตามมันมาไอ้เหี้ย
เอาชีวิตรอดเลยเนี่ย
นี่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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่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 ฆ่าเลยฆ่าเลยเออ เป้าหมายเดี๋ยวที่กูเลย
เหี้ย
ติดเขียวเลย
เออแย่ว่ะ โคตรเหี้ยเลย อ้าวแม่งใส่กันเองนะเหี้ยเลย
โอ้ยในอำเภอในอำเภอในอำเภอเฮีย เฮ้ยภารกิจภารกิจ
ที่สุด
เบรอ
ไอ้ธันวาภาร
ภารกิจเหรอ
พวกมึงเหี้ย
เอ้ยน้องอยู่ตรงนี้อยู่ตรงห้องครัวห้องครัวห้องครัว
ผลิตไอ้เหี้ยแม่งเด็กไอ้สัตว์โคตรแย่พวกมึงอะ
นี่มาแล้ว
<laughs> โคตรเหี้ยเลย